โบกี้ไลอ้อนตอบว่าไง หลังเพลงวาดไว้โผล่ในข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย ล่าสุดสาวโบกี้ได้เคลื่อนไหวแชร์สตอรี่อินสตาแกรมที่มีสาวคนหนึ่งขอความช่วยเหลือบอกว่า ช่วยด้วยค่ะที่โบกี้ข้อสอบเข้ามหาลัยปีนี้เขาเอาเนื้อเพลงวาดไว้ ของที่ท่อนนี้มาออกแล้วถามว่าตรงกับหลักธรรมในข้อใดในฐานะที่พี่เป็นเจ้าของเพลง พี่ช่วยหนูหน่อยนะคะเปิดข้อสอบมาหน้าแรกหนูร้องไห้เลยเนื้อเพลงที่กินใจจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเด็กหกสิบหกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอเลเวลหกสิบหก ทั้งนี้เปิดคำถามและตัวเลือกคำตอบว่าบรรจงวาดฝันให้งดงามเหมือนเก่า สุขเกิดเพียงเราถ่วงทุกข์ให้จมดิ่งเพียงแค่ตื่นนั้นก็เลือนลางทุกสิ่งเพราะความเป็นจริง นั้นมีบางสิ่งที่จากไปเนื้อเพลงนี้วาดไว้ตรงกับหลักธรรมในข้อใด ก อุปทานสี่กรรมสิบสองข โลกธรรมแปดขันธ์ห้าค ขันธ์ห้ามิจฉาวนิชชาห้างกรรมสิบสองอริวัติธรรมห้าฉ มิจฉาวนิชชาห้าอุปาทานสี่ซึ่งสาวโบกี้ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งบอกว่าโบกี้ไลออน ไม่ทราบสิ่งนี้และบอกว่าโบกี้ไลออนออกเพลงใหม่ X ออกข้อสอบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอเลเวลหกสิบหก